วันนี้เราสองคนอยู่กันที่สวนองุ่นอิมสุกที่อำเภอดอยสเกค่ะอู๊งใหญ่มากค่ะสาวฮอทแห่งเจียงใหม่เจ้าชื่ออะไรคะแพตตี้เจ้าสดไหมคะสดแน่นอนค่ะปวดจี่คะ